สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาชมติดตามกดไลค์กดแชร์ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก้ามื้อนี้ พ้อกันอยู่ที่นาพี่น้องเอ้ย นี่คอยละพาทุกคนไปเกิด เด็กๆก่อน ให้อาหารเด็กๆ เจ้าก้านเหลืองกับเจ้ารีสอทพี่น้องเอ้ย ลุกไปก้านเหลือง เป็นสีเหงาๆ อันนี้ก็เหลืองนี่นะ ไปไป มามามา มาเด็กๆเร็วๆ ได้เวลากินข้าว ก้านเหลือง ไปใส่ละอะไร มาพี่ มาพี่ ก้านเหลืองมาพี่ แกงไก่พี่น้องเอ้ย แกงไก่ให้เด็กๆ เจ้าก้านเหลืองกับเจ้ารีสอท เป็นหมาพันธุ์ไทยพี่น้องเอ้ย นี่ได้แนวแม่คัก แม่เป็นสีดำ ลูกเป็นสีลาย กินแกงไก่ <laughs> อ้าว เจ้ารีสอท แซ่บบ่ แกงไก่ แซ่บล่ะ บรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง ช่วงนี้ก็ ชาวบ้านพี่น้องนี่เนาะ เป็นเนื้อเนาะ หนาวอยู่ปะเนาะ ชาวบ้านค่อยจะหนาวแล้วนี่ แดดออกแล้วพาไข้แน่ ไออุ่น จากที่เกิดเอาให้อาหารเด็กๆแล้ว แล้วก็ เขาก็เลยได้เอางัวเอาควายออกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็แล้วแล้ว ได้มองเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบัดนี้ เด็กๆ แดดก็ แสงแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ พี่น้องก็แล้ว หลายคู่หลายคนก็แล้วไฮ่แล้วนาแล้วพี่น้องเอ้ย ไฮ่แล้วนาแล้วก็สบายบัดนี้ อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง เจ้าก้านเหลืองกะสิเหงา มื้อนี้ไม่สบายบ่ อากาศเปลี่ยนรถ ไข้บ่พี่น้องนี่นะ จักเอ็ดแนวเลอ ถ้าไปหาหมอเป็นเงินนะ หมอแพงจะได้ค่าหมอเหอะ เด็กๆ อันนี้ก็หลายพันพี่น้องเอ้ย มีเงินเด้นี่ รีสอท แต่อากาศเปลี่ยนเนาะ ซ่อมเบิ่งพี่น้อง ก็ถ้ามีไข้ก็ซื้อยามาให้ก้านเหลืองกิน ไม่สำบาย คลิปหน้าค่อยพ้อกันเด้อ บัดนี้พี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณจ้า